กราบสวัสดีอีกรอบนึงครับวันนี้พิเศษครับคือจะมาเล่นเกม The Twins ในโหมด Extreme กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้จะมาฉลองหนึ่งร้อย sub กันนะครับ เออช่องมือมันเอามีหนึ่งร้อย sub นะครับวันนี้จะมาเล่นเกม The Twins ในโหมดที่ยากที่สุดนะครับนั่นคือ Extreme โดยที่ไม่ใช้สูตรโกงอะไรทั้งนั้นเลยนะ อ่า อย่างนี้เคยเกริ่นไว้นะครับว่าจะเล่นในโหมด Extreme เนาะแต่ว่าจะเล่นได้เปล่าไม่รู้ <laughs> อะไรคือปัญหา กูจะเล่นได้หรือเปล่าโหแม่ง โอ้โหคุณตา คือเอาทำไงก็ได้ให้เกมมันสวยใช่ไหมไอ้เชี่ยกดผิด เฮ้ยคุณตาเกิน What? ใครไปสะดุดระเบิดตาย อะไรวะ
Yeah, boy.
เฮ้ยทางนี้ได้ว่ะ ตายหอยหลอดทางนี้เสร็จฉันละ แต่อาจจะอ่านนานหน่อย เล่นยากจริงฮะเกมนี้ โอ้ยโหมดนี้ฮะใช่ฮะ Extreme ฮะท่านฟังไม่ผิดฮะ โหมดปลาบาดูนี่นะฮะผมจะผ่านมันเอง ผีแม่งเดินกระตุกอีก เอ็นอยู่ไหนจะเป็นคนปราบเกมนี้ในโหมด Extreme เอง Extreme ถ้าเกิดใครไม่รู้นะ Extreme ก็คือโหมดที่แม่งแบบ โหมดที่เออผีแม่งจะโคตรโหด โหดยิ่งกว่า โหดยิ่งกว่าอาจารย์ในห้องเรียนคุณอีก หลักๆที่พี่ที่แม่งโหดก็น่าจะเป็นเพราะว่า ผีแม่งเดินไวอะมั้งหลักๆอะ
Hey, that's pretty good.
มันจะเล่นยาก ชอบเลย ได้อัดได้ตัดอีกยาวว่าผมได้อยู่เกมนี้ยาวแน่นอนครับ อันนี้อาจจะเป็น อี พี สุดท้ายสำหรับเกม The Twins ก็ได้มั้งเพราะว่า The Twins ช่วงช่วงนี้ก็ไม่ค่อยอัปเดตเลยนะ ยกเว้นถ้าเกิดลง mod นะ แต่ผมสัญญาว่าถ้าเกิดลง mod แล้วผมจะ อัดจะอัดในโหมดเอ่อ easy หรือว่า normal ก็ได้เพราะว่า ผมรู้สึกว่าผมเหนื่อยกับโหมด hard กับโหมด hard กับโหมด extreme เนี่ยแค่นี้มันก็เหนื่อยพอละ ไม่ใช่เลยนี่คือมันต้องลองหลายๆครั้งอ่ะ อืมก็ต้องใช้ความกล้าด้วย ถ้าเกิดถ้าเกิดเรากล้าแต่ว่าไม่รู้เกมก็ตายหาไปแค่นั้นแหละ มันเร็วยิ่งกว่า The Flash อีก ไอ้เจ้าผีตัวนี้นี่ ผีแม่งเร็วกว่า The Flash อีกต้องระวังนะ The Flash นี่แม่งมีร้องได้เห็นผีอะ
ผีไม่มีร้องแน่พอเห็นผีอะ ตัวคนในในตัวละครซุปเปอร์ฮีโร่มันมีร้องแน่ถ้าเกิดเห็นอะไอ้เหี้ยผีแม่งเร็วกว่ามันอีก และแต่ละพลาดเพียงนิดหน่อยคือจบเฮนะบอกคำเดียวว่าจบเฮ เพราะว่าไอ้เกมเนี้ยไอ้เกมในโหมดเนี้ยเราจะสามารถตายได้เพียงแค่สองครั้ง ใช่ครับสองครั้งฟังไม่ผิด easy mode มึงตายได้เก้าแปดครั้งเก้าถึงแปดครั้ง ไม่ใช่แปดถึงเก้าครั้งนี่แต่ไอ้เหี้ยโหมดเนี้ยมึงเนี่ยตายได้แค่สองครั้งอะไรคือความยากของเกมเนี้ย
คนที่เขาเก่งก็น่าจะเป็นพวกคนที่แบบ ต้องเคยเล่น Granny ในโหมด Extreme อ่ะ ไม่งั้นคงไม่กล้ามาเล่นในโหมดแบบในโหมด Extreme มีสี่คน หรอกนะ จ้ะ ค่อยๆลงอยู่อ่ะ มึงจะพลาดแป๊บเดียวไม่ได้นะ ถ้าเกิดโดนระเบิดทีนี่คือตาย เพราะระเบิดเป็นอาวุธที่แรงมาก อ่ะด้วงมันตายแล้วนี่คือด้วงนะ ถ้าเกิดมันมีแบบด้วงมัน spawn มาใหม่ได้น่าจะเราน่าจะชิบหาย เรามาหาระเบิดมาปาล์มนี่ ระเบิดใน Extreme Mode ก็สองอันนะ โอ้มา อาจจะเล่นไม่ผ่านก็ต่อ อี พี หน้านะ ถ้าเกิดเล่นไม่ผ่านอะแต่ผมคิดว่าจังหวะเนี้ยแม่งต้องผ่านแล้วแม่งต้องให้คุ้มที่สุดอะ เพราะตอนนี้ ถ้าเกิดเราออกมาจาก ถ้าเกิดเราได้หน้ากากใน Extreme Mode ก็คือ โคตรสบาย ใช้คำว่าโคตรโคตรโคตรเลยเพราะว่า ผีมันจะไม่สามารถทำอะไรเราได้ถ้าเกิดเราไม่เราไม่ซุ่มซ่าม ถ้าเกิด
Nice.
นอกจากนี้ ก็คือ ก็คือเราจะตายเพราะความซุ่มซ่ามของตัวเองอะ ชวนดีนะฉันโอ้โห red key ชวนเราต้องรู้ตำแหน่งผีอะ ดูผีแม่งวิ่งเร็วชิบหายเลย วิธีการหลบผีก็ต้องกระโดดนะแต่คิดว่ายากไหมก็ยาก มันมันมันไม่ใช่ว่ากระโดดแล้วผ่านนะ มันต้องฝึกด้วย ผมก็เคยผ่านมันนะในโหมด Extreme ครั้งนึงแต่ว่าโคตรยากอะตอนนั้นอะ ก็คือแบบตอนนั้นเล่นขำๆแต่เสือกได้เฉย ตรงนี้ต้องระวังเลเซอร์ต้องระวังเพื่อน เลเซอร์ที่มันให้กระโดดไม่ค่อยชอบเลยมันอาจจะเกิดโอกาสเสียชีวิตได้นะจันฉันว่างั้นนะจัน ไม่ตรงนั้นล้มตลอดเลยพอผมคิดอะไรไม่ออกก็จะเดินวนเล่นๆตรงนี้ ฉันจะขึ้นไปข้างบนแล้วนะจันตรงตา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  ตรงนี้มีระเบิดนะจัน ระเบิดไปทำอะไรก็เอาไว้บึ้มผี ถ้าเกิดแบบเราโคตรว่างอะตอนนั้น โอ้ทำไมตรงนี้ฉันจะหยิบของทำไมฉันจะหยิบของไม่ได้เลย รอบผีออกไปชั้นล่างอยู่อะเพราะไง เออมันน่าจะตามไม่ทันแหละถึงมันจะโคตรวิ่งอภิมหาเร็วแต่ว่า ในใน skill การหยิบของเรามันไม่น่าจะ ทันขนาดนั้นหรอก โอ้ยตรงนี้กูจะเหยียบตรงไหนไม่ได้เลยใช่ไหม ฉันนี่งงกับตัวเองเหมือนกันเลยปีเตอร์ โอ้ย ล่วงไปตรงไหนวะ โอ้ยจัน ให้กูเดินนะหยิบของให้ได้เหอะ เอ้ยใครบอกว่าผมอ่อนอ่อนผมพวกแบบจิตตกหรือว่าอ่อนแอก็เชิญเลยครับ แค่กูเปิดใจเล่นโหมดที่แม่งที่แม่งไม่ค่อยมีใครผ่านก็เพียงพอแล้ว
Okay.
จัน ฉันคิดว่าฉันมีวิธีละ โอ้ย แกสาพัมโพเนี่ย ฉันนี่อย่างรำคาญเลยนะจัน อีตรงนี้แม่งอันตราย นะครับ จริงๆล่อให้ผีมาติดติดกับก็ได้นะแต่ว่าเราก็น่าจะเสี่ยงได้เหมือนกัน เพราะถ้าเกิดโดนถ้าเกิดเสือกโดนระเบิดขึ้นมานี่ คง คงไม่น่าจะรอด ฉันทำนี่ก่อนจัน ถ้าเกิดผีมันมาอยู่รวมตัวน่าจะดี โอ้ยจันฉันจะเดินไปไหนไม่ได้เลยเหรอเดินไปทุกที่ไม่งั้นจะมีเสียงตลอดเลย ฉันงงจริงนะจัน ตาแม่งอยู่ด้านล่างวะดีไม่ดีดีดีถ้าเกิดเรารู้ตำแหน่งผีแม่งจะดีมาก คุณตาไม่เห็นได้ไหม ถ้าเกิดเรารู้ตำแหน่งผีแม่งจะดี ว่าผีมันอยู่ไหนผีมันทำอะไรมันจะดีมากๆครับ ฉันบอกเลยจันมันจะดีตรงนี้มีเลเซอร์จำได้ แต่ตรงนั้นไอ้ตรงไอ้ตรงห้องสวิตช์นั่นไม่ค่อยจะ ห้องสวิตช์นั่นไม่ค่อยจะไปนั่นนะ ฉันเอาค้อนมาก่อนจันเพราะฉันหา crowbar ไม่เจอ crowbar มันอยู่ที่ใดที่หนึ่ง เอ๊ะหรือว่าฉันเพิ่งโยนไปนะจันฉันจำไม่ได้หรอก ไอ้ตรงที่ยากที่สุดก็ได้เป็นตรงนี้ไม่ยากสุดละแม่งตั้งโดดตรงกลางนี้เลย ชิบหายแล้วจัน ชิบหาย ยายยัง ยายเราทำกับข้าวให้ผมกินหน่อย จัน ฉันไม่มีเวลาที่จะเอาของเลยจริงๆไอ้ผีพวกนี้มันก่อกวนฉันตลอด เฮด อีบ็อกไออีบ๊อบอยู่นี่ Head shoulder knees and toes knees and trot
What the fuck?
เฮ้ย เกือบแล้ว ฉันคิดว่าจะให้ผีมันมารวมตัวอย่างนี้อีกครั้งหนึ่ง แล้วฉันก็หยิบ ประเด็นก็คือคุณตาอยากจะรู้ว่าคุณตาไหนแค่นั้นนะ คุณตามันหูหนวกมันไม่ได้ยินเสียงเพราะฉะนั้นเราต้องมาเดาเองว่าคุณตามันอยู่ที่ไหน กูเสียคุณตามากเลยเช่ คุณตาไหนวะ จะรู้อ่ะ ถ้าเกิดผมรู้ตำแหน่งคุณตาผมชีวิตมันจะง่ายขึ้น บอกเลยชีวิตผมจะง่ายขึ้นมากจัง คลิปแม่งยาวโคตรเลยจะตัดยังไงเนี่ยจันอาจจะมีคลิปแยกก็ได้ใน Extreme นี่ จัน จันลงมาข้างล่างเลยจัน อยู่ที่ดาวซีเวียต รู้ตำแหน่งผีมันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย ประเด็นก็คือผมเห็นของแต่ว่าผมไม่กล้าหยิบ อีพีสามตัวโง่ๆนั้นมันอยู่ชั้นสามแต่ที่อยากจะรู้ก็คืออีตามันอยู่ไหนถ้าเกิดจะถามให้ผมจุ โอ้ยผีพวกนี้นี่ อีผีพวกนี้นี่คุณตานี่คุณตานี่จันไปเลยจัน ไปเอาโลของโลของเอาโลของ ผมคิดว่าน่าจะผ่านแล้วจันมือผมเป็นตะคริวกูจะเล่นผ่านไหม จันไปเลยจันเรายังมีโอกาสสุดท้ายอยู่ถ้าเกิดถึงจะแพ้เราก็ยังมีโอกาสสุดท้ายอยู่ ยกเว้นถ้าเกิดมึงโดนระเบิดนะจัน ฉลองหนึ่งร้อยซับ กูไม่รู้เลยแม่งจะทำนานขนาดนี้ มันย่อซะเหลือเกินอาจารย์ คุณตาอยู่ตรงนี้เลย คุณตาไม่ต้องไปไหนเข้าใจปะ จัน ฉันผ่านแล้วจัน Extreme ผมจะเล่น Extreme แค่รอบเดียวพอจบ จบ ฉลองเสร็จแล้วร้อย sub กับ The Twins ใน Extreme อ่าขอบคุณมากนะจัน อีแกรนนี่มันยังมีอารมณ์วางกับดักเหรอ เมื่อกี้มันเห็นแกรนนี่มันวางกับดัก โอเค สุดยอดมากจันนะครับ โอเคแล้วก็ขอบคุณสำหรับหนึ่งร้อย sub นะครับ แล้วก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับสำหรับวันนี้ เกม The Twins แล้วผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ข้างหน้า สวัสดีครับผม เย้ bye เพียว